หมดเลยนะครับนะวันนี้ก็มีลมมานะครับทำให้ต้นไม้พลิ้วไหว นะครับนี่นะฮะเพื่อนนะ ยามเช้านี้นะครับเขียวขจี มีดอกไม้สวยงาม นะครับ นี่ต้นหญ้าสีเขียว จะเป็นแบบนี่นะ เออ เป็นดอกกระชง นี่นะครับสีเหลืองนะฮะเป็นดอกของวันจันทร์นะครับครับนี่นะ เออ เป็นดอกกระชง นี่นะครับสีเหลืองนะฮะเป็นดอกของวันจันทร์นะครับขอทุกท่านนะฮะจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนากันกันและกันนะฮะในเช้าวันจันทร์นะนี่นะฮะใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับนี่นะฮะเช้านี้ใครยังไม่มีอะไรทานก็มานี่ <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำ เสียงนกร้องนะครับ ต้อนรับ วันนี้นะฮะ ชมต้นไม้ใบหญ้า กันก่อนนะครับ <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำครับเก็บเอาไปนะฮะ ฝักกฐิน นะ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้ ขอ นี่ มานะครับในยามเช้านี่นะฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะท่ามกลางธรรมชาตินะครับเพื่อนของเราในท้องเรื่องนะครับ กฐินริมรั้วนะครับเพื่อนๆลายธรรมชาติดอกไม้สีเหลืองนี่นะฮะ เอ่อเป็นดอกไอ อะไรนะ นี่นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเก็บเอาไปนะฮะ ฝักกฐิน นะ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้ ขอ <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำนี่ มานะครับในยามเช้านี่นะฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะท่ามกลางธรรมชาตินะครับเพื่อน <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำมองไปทางไหนก็สดชื่นนะมองทางไหนก็มีแต่ความสุขนะครับเพื่อนๆนะฮะในยามเช้าวันจันทร์วันนี้ วันทำงานนะครับขึ้น สู่ขอบฟ้านะครับนี่นะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่น นะครับ ท้องฟ้านะฮะดู สวยงามนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้น <laughs> นี่พาชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับนี่นะฮะเช้านี้ใครยังไม่มีอะไรทานก็มานี่ใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับนี่นะฮะเช้านี้ใครยังไม่มีอะไรทานก็มานี่มองไปทางไหนก็สดชื่นนะมองทางไหนก็มีแต่ความสุขนะครับเพื่อนๆนะฮะในยามเช้าวันจันทร์วันนี้ วันทำงานนะครับ ออกมานะฮะ นี่ก็สวยงามแล้วก็ชมป่าชมธรรมชาตินี่นะครับ ต้นไม้สีเขียว โอ้ยมากมายเลยทีเดียว นี่ มานะครับในยามเช้านี่นะฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะท่ามกลางธรรมชาตินะครับเพื่อนให้สดชื่นกันทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มองไปทางไหนก็สดชื่นนะมองทางไหนก็มีแต่ความสุขนะครับเพื่อนๆนะในยามเช้าวันจันทร์วันนี้ วันทำงานนะครับ ออกมานะฮะ นี่ก็สวยงามแล้วก็ชมป่าชมธรรมชาตินี่นะครับ ต้นไม้สีเขียว โอ้ยมากมายเลยทีเดียว นี่นะฮะ ชมต้นไม้ใบหญ้า กันก่อนนะครับชมดอกไม้นะครับในยามเช้านะนี่นะฮะเป็นดอกกระถินนะแล้วก็ยอดกระถินอ่อนๆเนี่ยอุ้ยน่ารับประทานจริงๆนะนะเป็นนางเอกครับเก็บเอาไปนะฮะ อ่าฝักกระถิน นะ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพามาชมท้องฟ้า ยามเช้าๆและก็แสง อาทิตย์ที่กำลัง ชมดอกไม้นะครับในยามเช้านะนี่นะฮะเป็นดอกกระถินนะแล้วก็ยอดกระถินอ่อนๆเนี่ยอุ้ยน่ารับประทานจริงๆนะนะเป็นนางเอกสวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพามาชมท้องฟ้า ยามเช้าๆและก็แสง อาทิตย์ที่กำลัง ครับ จันทร์แห่งความสุขนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆอ่าทำอะไรก็ขอให้สุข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 สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพามาชมท้องฟ้า ยามเช้าๆและก็แสง อาทิตย์ที่กำลัง ใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับนี่นะฮะเช้านี้ใครยังไม่มีอะไรทานก็มานี่ชมดอกไม้นะครับในยามเช้านะนี่นะฮะเป็นดอกกระถินนะแล้วก็ยอดกระถินอ่อนๆเนี่ยอุ้ยน่ารับประทานจริงๆเลยนะเป็นนางเอกให้สดชื่นกันทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นี่นะฮะ ชมต้นไม้ใบหญ้า กันก่อนนะครับออกมานะฮะ นี่ก็สวยงามแล้วก็ชมป่าชมธรรมชาตินี่นะครับ ต้นไม้สีเขียวโอ้ยมากมายเลยทีเดียว <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำให้สดชื่นกันทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ขึ้น สู่ขอบฟ้านะครับนี่นะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่น ครับเก็บเอาไปนะฮะ ฝักกระถิน นะ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้ ขอนี่นะฮะ ชมต้นไม้ใบหญ้า กันก่อนนะครับให้สดชื่นกันทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ เราจะไม่ทำขึ้น สู่ขอบฟ้านะครับนี่นะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าก็สดชื่น สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพามาชมท้องฟ้ายามเช้าๆและก็แสง อาทิตย์ที่กำลัง <laughs> วันทำงานวันแรกฮะของสัปดาห์ และก็เป็นวันแห่งความหวังของเราในวันนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมาชมท้องฟ้าก่อนใหม่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับนี่นะฮะเช้านี้ใครยังไม่มีอะไรทานก็มานี่นะครับนี่นะ เออ เป็นดอกกระชง นี่นะครับสีเหลืองนะฮะ อ่าเป็นดอกของวันจันทร์นะครับชมดอกไม้นะครับในยามเช้านะนี่นะฮะเป็นดอกกระถินนะแล้วก็ยอดกระถินอ่อนๆเนี่ยอุ้ยน่ารับประทานจริงๆเลยนะเป็นนางเอก <laughs> นี่พาให้ชมทุกวันนะเพื่อให้ทุกท่าน ได้รักธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะเราจะไม่ทำ นะครับ ท้องฟ้านะฮะดู สวยงามนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับนี่นะ เออ เป็นดอกกระชง นี่นะครับสีเหลืองนะฮะเป็นดอกของวันจันทร์นะครับเขียวขจี มีดอกไม้สวยงาม นะครับ นี่ต้นหญ้าสีเขียว นะ จะเป็น เสียงนกร้องนะครับ ต้อนรับ วันของเราในท้องเรื่องนะครับ <laughs> กฐินริมรั้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ อู้สวยงามเลยทีเดียวนะครับชมดอกไม้นะครับในยามเช้านะนี่นะครับเป็นดอกกฐินนะแล้วก็ยอดกฐินอ่อนๆเนี่ยอู้ยน่ารับประทานจริงๆเลยนะเป็นนางเอกสวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพามาชมท้องฟ้า ยามเช้าๆและก็แสง อาทิตย์ที่กำลัง เพื่อนนะครับ นี่นะครับ อู้